คือแต่ละปีเนี่ยสุขภาพมันต้องเสื่อมลงถอยลงเรื่อยๆอยู่แล้วตามอายุนะคะ แต่เราก็ต้องการโอเคในสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องการเป็นผู้ป่วยที่ติดเตียงที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ อยากจะแข็งแรงไปตลอด ปกติเนี่ยจะเป็นคนออกกำลังกายเนี่ยสัปดาห์ละ 3-5 วันนะคะ จะวิ่งตอนเช้าอะค่ะ อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงค่ะ บางครั้งก็1ชั่วโมง ก็จะได้ระยะทางประมาณ 3-5 กิโลเมตรอะค่ะ เพื่อนก็บอกว่าเนี่ยอาจจะเป็นคนเดียวในรุ่นหรือเปล่าที่ยังสามารถวิ่งได้แทบทุกวัน คนอื่นคงทำไม่ได้แบบนี้นะ อะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่อนในรุ่นเดียวกันนะคะ หลังจากใช้นวัตกรรมวัฒนชีวามา 8 อาทิตย์นะคะ ไปวัดความยาวเทโลเมียร์เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ 600 base pair ค่ะ ดิฉันสาวขึ้น 8 ปีเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยระดับความดันโลหิต แล้วก็ระดับน้ำตาลในเลือดดีขึ้นค่ะ